สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเต่านินจา มีเรื่องข้องใจอยู่ 2-3 เรื่องนะฮะ ดังนั้นจึงต้องออกมาพูดมาคุยให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะฮะได้รับรู้รับทราบในเรื่องที่มันเป็นความจริงเสียบ้างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็สืบเนื่องจากกรณีที่มีการหาเสียงที่ผ่านมาเนี่ยได้มีผู้ช่วยหาเสียง ได้มีกลุ่มนักการเมืองนะบางกลุ่ม ที่ออกมาหาเสียงพยายามที่จะด้อยค่าสถาบัน โดยการบอกว่าไพร่เป็นผู้สร้างแผ่นดินนี้ ไพร่เป็นผู้สู้รบปกป้องแผ่นดินนี้ และไพร่เป็นผู้ตาย ไม่มีพระมหากษัตริย์สักองค์หนึ่งที่เสียชีวิต เขาว่างั้นนะ ทีนี้ผมก็เลยข้องใจ อยากจะเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่าเบื้องต้น ท่านทราบหรือไม่ว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะท่านไปสิ้นพระชนม์ที่ไหน ที่คุณพูดเนี่ยนะฮะที่ผู้ช่วยหาเสียงคนหนึ่งบอกว่าพระองค์ท่านป่วยตายนะใช้คำง่ายๆคำว่าป่วยตายนะจริงๆแล้วเนี่ยได้รู้อะไรมากกว่านี้ไหมพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะได้มีการยกทัพไปช่วยพระสหายของพระองค์ท่านที่ชื่อเจ้ากำก่ายน้อยนะเป็นผู้นำหรือเป็นเจ้าฟ้าของพี่น้องชาวไทยใหญ่ ที่ได้มีการรบเคียงบ่าเคียงไหล่กอบกู้เอกราชนะประเทศไทยจนได้เป็นไทยแลนด์เท่าทุกวันเนี่ยนะครับในครั้งนั้นเนี่ยนะฮะได้ถูกกลุ่มศัตรูนะคือจีนฮ่อนะครับได้มีการรุกรานไทยใหญ่ เจ้ากำไก่น้อยซึ่งเป็นเจ้าฟ้าของไทยใหญ่ก็ได้ทำหนังสือนะแจ้งมายังกองทัพของพระองค์ดำหรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ท่านได้รักในพระสหายและเป็นคนที่มีสัจจะวาจา ท่านจึงได้มีการยกทัพนะฮะผ่านไปหลายเมือง ไม่ว่าจะเป็นลำปางลำพูนเชียงใหม่นะฮะและแน่นอนฮะไปตั้งทัพอยู่ที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ณเวลานี้ก็ยังมีบ่อน้ำที่ให้ช้างของพระองค์นะได้ดื่มกิน ต่อจากนั้นก็ยกทัพเข้าไปสู่เมืองหางนะในพื้นที่ของรัฐฉานหรือประเทศไทยใหญ่ในขณะนั้น ทันทีที่ไปถึงเมื่อมีข่าวรั่วออกไปว่ากองทัพของพระองค์ดำได้บุกเข้ามาถึงเขตเมืองหางแล้ว ก็ทำให้กองทัพของจีนเนี่ยแตกตื่นนะฮะแล้วก็แตกพ่ายไป ในขณะที่ตั้งทัพรอนะอยู่ที่เมืองหางนั้นเนี่ย พระองค์ทรง ประชวรนะด้วยฤทธิ์ของไข้ป่า จากนั้นจึง เห็นว่าเมื่อพระองค์ประชวรหนักนะ ก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายจึงนำเอาพระองค์ท่านเนี่ยกลับสู่อยุธยา โดยผ่านไปทางเมืองโตนนะครับ เพราะว่าถ้ากลับทางเดิมเนี่ยมันไกล เข้าเมืองโตนแล้วก็มาพักทัพที่ทุ่งอ้อของเมืองโตนจากทุ่งอ้อเข้ามาสู่อำเภอฝางเนี่ยนะฮะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยประมาณ30กว่ากิโลเมตร และพระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์ที่นั่น นะดังนั้นจึงนำพระศพของพระองค์ กลับมาสู่กรุงศรีอยุธยา นี่คือตำนานนะ ที่พระองค์ทรงไปสู้รบนะเพื่อปกปักรักษาอธิปไตยของชาติ เพื่อทำให้ประเทศไทยได้มี แผ่นดินเป็นของตนเองจากการที่ถูกรุกรานจากพม่า แล้วอย่างนี้จะบอกว่าพระองค์ไม่ได้ทรงออกรบ นะพระองค์ป่วย สิ้นพระชนเอง ถามว่าผู้ช่วยหาเสียงของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเนี่ย การพูดอย่างนี้คืออะไรฮะคือการด้อยค่าในสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่พูดความจริงทั้งหมดหยิบประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อตัวเองแล้วเอาไปพูดเพื่อหลอกลวง เด็กและเยาวชน ที่ไม่ได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์อันเนื่องมาจากการยกเลิกของพรรคการเมืองบางพรรคเหมือนกันรัฐมนตรีบางคนในยุคนั้น วิชาประวัติศาสตร์จึงถูกมาลายหายไปคนก็เลยไม่รู้รากเหง้าของตนเอง ทีนี้ผมถามกลับไปอย่างนี้ครับว่า เอาละ นะ การปกป้องบ้านเมืองนะการมีกองทัพการอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมีผู้นำใช่หรือไม่ ในเมื่อพระมหากษัตริย์ยุคนั้นเป็นผู้นำพระมหากษัตริย์ทรงออกรบเองในหลายๆพระองค์นะฮะจำไว้นะครับ ทรงเป็นแม่ทัพ นะครับ และแน่นอนฮะกองทัพมันก็ต้องมีผู้นำมันต้องมีแม่ทัพมีนายกอง นะมี หน่วยรบหน่วยบำรุงกำลังนะหน่วยเสบียงนะครับ ถ้าไม่มีผู้นำเนี่ยแล้วมึงจะรบยังไง กูถามหน่อย นะ กองทัพทั่วประเทศนะทั่วโลกก็ต้องมี ระดับผู้นำนะผู้บัญชาการมีแม่ทัพนายกองมีหน่วยกำลังรบมีกำลังพลฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ฝ่ายนั้นนะครับถ้าเอาคนทุกคนเสมอภาคกันอย่างที่มึงต้องการเนี่ย แล้วถึงเวลาเกิดศึกสงครามขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วใครจะสั่งใครใครจะเป็นผู้วางแผน นะกองกำลังส่วนหน้าจะเดินยังไงนะการจับพิกัดจะเป็นยังไงกำลังรบอาวุธต่างๆจะเอาอะไรออกก่อน ทำไมถึงปัญญาอ่อนครับ ถ้าอย่างนั้นก็เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ถามกลับไปว่าแล้วทำไมพรรคการเมืองของมึงเนี่ยยังมีหัวหน้าพรรคมีรองหัวหน้าพรรคมีเลขามีเหรัญญิกมีคณะกรรมการบริหารพรรคมีทำหาทำเหวอะไรล่ะ ไม่ต้องมีให้ดูเป็นตัวอย่างสิ ว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ ทุกคนที่อยู่ในพรรคนี้เสมอภาคกัน ทุกคนรับรองตัวเองในนามพรรค นะในนามพรรคแล้วก็ลงสมัคร และเมื่อสมัครได้เป็นสสแล้ว นะฮะ ก็แย่งกันเองนะครับเป็นนายกเป็นรัฐมนตรี ประเทศชาติมันต้องมีขั้นตอนฮะบันไดยังมีขั้นที่1 2 3 4 5มีที่ไหนในโลกฮะบันไดมีขั้นเดียวแล้วขึ้นไปสู่ชั้น10ได้ ตึก10ชั้นมีบันไดขั้นเดียวมีไหม หรือตึก10ชั้นไม่มีบันไดใช้เชือกโหนขึ้น <coughs> มีไหมครับ เพราะฉะนั้นไอการพูดที่จะไปทำลาย สถาบันไอการพูดที่จะเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้านเนี่ยมันเป็นความคิดที่อัปรีจังไรที่สุด ที่เคยเห็นมา ไม่อย่างนั้นประเทศอาจจะมีนายกรัฐมนตรีไปทำไมอ่ะมีรัฐมนตรีไปทำไม นะมีปลัดกระทรวงมี อธิบดีลดหลั่นกันมาเป็นขั้นตอนจนถึงหัวหน้ากองผอ.ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้จะมีทำไมล่ะครับก็ให้มันเสมอภาคกันเลยไม่ดีเหรอไม่ต้องมี นะใครก็เป็นรัฐมนตรีได้ใครก็เป็นนายกได้มึงสั่งกูกูสั่งมึงให้มันวุ่นวายไปหมดไม่ต้องมีใครสั่งใคร ถ้าคุณคิดว่า พระมหากษัตริย์ไม่สำคัญ นะพระมหากษัตริย์คือจุดรวมศูนย์กลาง ของปวงชน ในทุกๆประเทศ ดังนั้นจึงต้องมีกฎหมายคุ้มครอง ถ้าคุณคิดว่ามันไม่มีความหมาย ก็ต้องไม่ต้อง มีหัวหน้าพรรค เอาพรรคคุณทำก่อนเลยไหม ว่าไม่ต้องมีหัวหน้าพรรค นะ ไม่ต้องมีนายกรัฐมนตรีแล้วทำไมตอนนี้มาแย่งอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยากจะเป็นรัฐมนตรีล่ะ นะ ทำไมไม่ให้ทุกคนเป็นในพรรคเนี่ยทุกคนเป็นได้หมด ไม่ต้องหัวหน้าพรรค แล้วทำไมต้องมีหัวหน้าพรรค <coughs> นี่แหละครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างนะมันต้องมี1 2 3 4ไม่งั้นเราไปนับเลขมี1 2 3 4ทำไมอ่ะก็ไม่ต้องนับมัน ทุกอย่างเป็น10เป็น20หมด นะทุกอย่างเท่าเทียมกันหมด ไม่มี1 บาท2 บาทไม่มี100 200ทุกอย่างเท่ากันหมดเป็นศูนย์เหมือนกันหมด เพราะคุณพูดเนี่ยนะฮะคุณไม่ได้เอาความจริงทั้งหมดมาพูด หยิบประเด็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองมาพูด นะแล้วก็ไปใส่ร้าย เนี่ยคือความพินาศชิบหายของประเทศไทยนะครับที่มันกำลังจะเกิด ถ้าเรามีแต่คนอย่างนี้มีแต่คนโกหกตอแหลการล่อนปลิ้นปล้อน ประเทศนี้ไม่สามารถที่จะพัฒนาไปข้างหน้าได้ครับ นะฮะ โกหกเขาเห็นแหละครับว่าพระมหากษัตริย์ไม่ได้มีการสู้รบเพราะฉะนั้นไม่มีความหมายนะถึงพยายามที่จะ <coughs> ด้อยค่าพยายามที่จะอะไรต่อมีอะไร ก็แล้วพรรคการเมืองของมึงเนี่ยมีหัวหน้าทำเหี้ยอะไร มีคณะกรรมการทำเหี้ยอะไรไม่ต้องมี นะให้เสมอภาคกันหมด แล้วมึงก็ไม่ต้องเป็นนายกถ้าจะเป็นนายกก็เป็นทุกคนเลย ทุกคนเป็นนายกได้หมด นะครับ รัฐมนตรีก็ไม่ต้องแย่งกันว่าจะอยู่กระทรวงนั้นกระทรวงนี้ทุกคนเป็นรัฐมนตรีได้หมดเพราะมันเสมอภาคกันยังไงเอ็งต้องการคำว่าเสมอภาคใช่หรือไม่ ไอ้ที่พูดพูดเนี่ยไอ้ที่ยุแยงตะแคงแยเด็กและเยาวชนเนี่ยกลับไปพิจารณาใหม่นะครับ ถ้าวันใดก็ตามพรรคของพวกมึงนะ ไม่มีหัวหน้าพรรคไม่มีกรรมการพรรคไม่มีรองหัวหน้าพรรคไม่มีเลขาพรรค กูจะกราบตีนเลย นะทุกคนเท่ากันหมดเข้ามาเป็นสมาชิกพรรค ทุกคนเซ็นรับรองตัวเองหมดไม่ต้องมีหัวหน้าพรรคไม่ต้องไปเคารพใคร นะฮะไม่ต้องไปเชื่อฟังใคร นะก็ต้องการความเสมอภาคนี่ครับ ดังนั้นทุกอย่างมันต้องมีผู้นำนะ สมัยก่อนก็มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเป็นผู้นำในการรบ มาสมัยนี้ก็มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะเป็นจุดรวมใจของชาวไทยทั้งชาตินั่นคือลักษณะการปกครองของประเทศไทย เพราะแต่ละประเทศนั้นเอกลักษณ์มันก็แตกต่างกันไปการกินการอยู่ก็ยังแตกต่างการใส่เสื้อผ้าก็ยังแตกต่าง นะครับ แต่พวกมึงไปดูอย่างเดียวเซ็กเหมือนกันหมดใช่ฮะ มีเซ็กเหมือนกันหมดแหละครับ ถ้าไม่มีเซ็กมันจะมีลูกได้ไง เอาตรงนั้นมาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นกองทัพก็ต้องมีแม่ทัพมีนายกอง นะมีฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ฝ่ายนั้นหลายๆฝ่าย รัฐบาลยังต้องมีประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีรัฐมนตรี แล้วมีทำเหี้ยอะไรอ่ะไม่ต้องมีสิบอกอเมริกาไม่ต้องมีก็ไอ้หามึงอยากจะให้มัน เสมอภาคกันไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นก็ไม่ต้องมี นะครับถ้าทำอย่างนี้ได้กูจะขอสู่ฮกแต่ถ้าทำไม่ได้อย่าปากหมาปากเสียนะอย่าสร้างแต่ความแตกแยกอย่ามีมันสมองแต่ใช้ ความอัปรีจังไร นะมายัดใส่คนนั้นคนนี้คนนู้น นะฮะใครที่บอกว่าเป็นพวกมึงมึงบอกว่าดี นะใครเห็นต่างหน่อยมึงด่าชิบหาย นะไอ้ทัวเธอเฮียส้นตีนอะไรกูไม่สนใจหรอกนะถ้าด่ากูกูด่ากลับกูบอกแล้วไง นะครับแต่ที่พูดเนี่ยเพื่อชี้ให้เห็นนะครับว่าทุกอย่างเนี่ย มือห้ามือยังมีนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเห็นไหมทำไมไม่เสมอกันหมดล่ะทั้ง5นิ้ว เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องมีผู้นำ นะ ขอให้รับรู้ไว้ด้วย นะครับและไอการที่บอกว่าพระมหากษัตริย์ไม่ได้ออกรบไพร่เป็นผู้สร้างประเทศนี้พวกมึงสร้างตรงไหนว่ากูอยากรู้เหมือนกัน มึงสร้างอะไรบ้าง ไหนเอาผลงานมาชี้ให้ดูสิ แต่ผลงานของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของประเทศไทยเยอะแยะมากมาย นะครับ นั่นคือสิ่งที่พระองค์สร้างให้จนวินาทีสุดท้ายของชีวิตแต่พวกมึงพยายามที่จะทำลายทุกวิถีทางเหมือนกัน มันเพราะอะไรครับ ช่วยตอบหน่อย นะอันนี้กูถาม นะมีเวลาตอบกูหน่อยครับกูอยากรู้เหมือนกันครับ